วันนี้เอาเคล็ดลับการเก็บเงินนะคะ 5 วิธีบังคับตัวเองให้เก็บเงินค่ะ 1. ตัดเงินออมผ่านบัญชีธนาคารเป็นประจำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดเงินออมออกมานะคะ มีรายได้ปุ๊บแบ่งออกมาออมผ่านบัญชีธนาคารเป็นประจำเลยค่ะ มีรายได้เท่าไหร่หักไปเลยค่ะ จะทำให้เรามีเงินเก็บมีเงินออมแน่นอนค่ะ ไม่เอาเงินไปใช้ก่อน 2. สะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกบข.ในอัตราสูงสุดค่ะ ใครที่มีงานประจำทำนะคะ หรือทำงานข้าราชการนะคะ ก็จะมีเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ให้เราตัดไปในจำนวนที่สูงเลยค่ะ หรือถ้าใครทำฟรีแลนซ์ตอนนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการออมแห่งชาตินะคะ กอช.เราสามารถที่จะออมได้นะคะ เป็นเงินยามเกษียณของเราค่ะ 3. หยุดความเสี่ยงด้วยการออมเงินผ่านประกันชีวิต เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ทำให้เราเก็บเงินผ่านประกันชีวิตแถมควบในเรื่องของมีความคุ้มครองให้เราด้วยค่ะ รับรองมีเงินเก็บมีเงินออม แล้วก็มีความคุ้มครองให้ด้วย 4. อย่าลืมนำส่งเงินประกันสังคมค่ะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ เราก็จะมีเรื่องของเงินประกันสังคมอยู่แล้ว สามารถที่จะเก็บเงินผ่านประกันสังคมได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานประจำแล้ว สามารถที่จะทำเป็นในรูปแบบของส่งเงินประกันสังคมเองในรูปแบบของ 39 ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำงานประจำมี 40 ก็มีค่ะ ประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ เราสามารถที่จะทำประกันสังคมได้ค่ะ 5. คิดถึงอนาคตยามเกษียณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกถึงอนาคตของเรายามเกษียณ เราจะอยากเก็บเงินค่ะ เราจะอยากที่จะมีเงินค่ะ เพราะไม่งั้นเราจะเป็นคนแก่ที่มีความทุกข์แน่นอนค่ะ เราจะต้องเป็นคนแก่ที่มีความสุข เกษียณสุข ไม่เกษียณทุกข์นะคะ ฝากไว้นะคะ ข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ สำหรับเรื่องของการออมเงิน บังคับตัวเองให้เก็บเงินออมเงินค่ะ ข้อคิดดีๆ เรื่องการเงิน ช่องโค้ชเอจะเอามาฝากกันนะคะ โค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money